รู้สึกตัวเองไม่เก่ง ไม่มีความสามารถ ไม่มีพรสวรรค์ทำอย่างไร วันนี้หลายคนต้องการที่จะลุกขึ้นมาเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แต่ติดตรงที่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ตัวเองไม่มีความสามารถ ตัวเองไม่มีพรสวรรค์เหมือนคนอื่น คงทำไม่ได้หรอก ที่คุณเห็นคนที่เขาออกมาทำรู้สึกว่าเขามีพรสวรรค์ เขาเก่ง เขามีความสามารถ จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความสามารถมาตั้งแต่เกิด ไม่ได้เก่งมาแต่เกิด ไม่ได้มีพรสวรรค์ติดตัวมาแต่เกิดดังนั้นคุณจึงเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถทำให้คนอื่นมองคุณว่าเป็นคนที่เก่งมีความสามารถและมีพรสวรรค์ได้เหมือนกับเขา ถ้าคุณรู้สามข้อนี้ หนึ่ง มันไม่มีใครมีพรสวรรค์ทั้งนั้นแหละ ทุกคนที่คุณเห็นเขาเก่งเขามีพรสวรรค์วันนี้ เขาไม่ได้มีติดตัวมาแต่เกิด สอง คนที่เก่งคนที่มีพรสวรรค์ล้วนเก่งหลังจากการผ่านการเป็นทารกมาแล้วแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใส่โปรแกรมอะไรเข้าไป เพราะตอนที่คุณเกิดมา คุณก็เหมือนจอคอมพิวเตอร์ที่ว่างเปล่ายังไม่มีซอฟต์แวร์ มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณใส่โปรแกรมอะไรเข้าไป คุณอยากจะเก่งเรื่องไหน ดังนั้นทุกคนที่คุณเห็นเขาเก่ง เขามีพรสวรรค์ในวันนี้ เขาเริ่มต้นหลังจากที่เขาใส่โปรแกรมเข้าไป เขาอยากเรียนรู้เรื่องไหน เขาอยากเก่งเรื่องอะไร เขาก็เอาตัวไปเรียนรู้เรื่องนั้น มันจึงทำให้วันนี้เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ คนที่เก่งมีความสามารถ แล้วคุณก็บอกว่าเขามีพรสวรรค์ เขาเก่ง เขามีความสามารถ สาม คุณต้องใช้กฎ ยี่สิบ ชั่วโมง วันนี้ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถมีพรสวรรค์หรือเก่งเมื่อผู้คนพบคุณ คุณต้องใช้กฎ ยี่สิบ ชั่วโมงในการเริ่มต้น เมื่อคุณโฟกัสทำอะไร ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเนื่องติดต่อกัน มันจะทำให้คุณเริ่มทำอะไรบางอย่างได้ที่คุณอยากจะเก่ง อยากจะสำเร็จ และอยากจะเชี่ยวชาญ และเมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอมันทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน คุณก็จะกลายเป็นหนึ่งคนที่เก่งในเรื่องนั้นๆ เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ จนคนอื่นมาเจอคุณบอกว่าทำไมคุณมีพรสวรรค์ ทำไมคุณเก่ง ทำไมคุณมีความสามารถจังเมื่อคุณรู้ว่าคนที่คุณเห็นเขาเก่ง เขามีพรสวรรค์ เขามีความสามารถ หรือเขาทำอะไรก็ดูง่าย ดูประสบความสำเร็จไปหมด ในวันนี้เขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่เก่งมาแต่เกิด ไม่ได้มีพรสวรรค์มาแต่เกิด เขาแค่ผ่านการใส่โปรแกรม ผ่านการฝึกฝน ในเรื่องที่เขาต้องการจะสำเร็จทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนเป็นนิสัย จนจึงทำให้เขาเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นคุณก็เป็นหนึ่งคนที่สามารถที่จะสร้างพรสวรรค์ สร้างความเก่ง ความสามารถเมื่อคนอื่นเห็นได้ด้วยการฝึกฝนและลงมือทำมันทุกวัน ถ้าคุณต้องการอยากจะสำเร็จเรื่องไหน อยากจะเก่งเรื่องไหน คุณก็ออกมาทำเรื่องนั้น มันทุกวัน ทุกวัน โดยใช้กฎ ยี่สิบ ชั่วโมง โฟกัสต่อเนื่อง ยี่สิบ ชั่วโมงติดต่อกัน มันจะทำให้คุณเป็นคนเลยเริ่มทำสิ่งที่คุณอยากจะทำได้ และที่สำคัญคือเมื่อคุณทำต่อไปอย่างต่อเนื่องและยาวนานพอ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่กลายเป็นคนที่มีพรสวรรค์เมื่อคนอื่นเห็น และมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณต้องการอยากจะสำเร็จได้